สมมุติเราเชื่อเรื่องการแก้แค้น ไอแนวคิดเรื่องการแก้แค้นเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ย ในที่สุดมันจะนำไปสู่อะไร เพราะฉะนั้น พูดแบบมหาตมะคานธีนะมหาตมะคานธีก็จะบอกว่า an eye for an eye will make the whole world blind หมายความว่าตาต่อตาเนี่ยในที่สุดถ้าเราเชื่อทฤษฎีนี้เราใช้จริงๆนะทุกคนในโลกก็ตาบอดหมด คุณทำให้ผมตาบอดข้างหนึ่งผมก็เอาตาคุณขึ้นข้างหนึ่งตกลงผมมีสิทธิ์ไปทะเลาะกับคนให้ตาบอดได้ครั้งเดียว คุณก็เหมือนกัน เราคิดเรื่องการลงโทษบนฐานของตาต่อตาฟันต่อฟัน ซึ่งโทษประหารคือภาพที่เห็นชัดเจนที่สุดเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามันไปบังเรื่องอื่นอีกหลายเรื่อง มันบังว่าเหตุของการก่ออาชญากรรมเนี่ยจริงๆคืออะไร มนุษย์ทุกคนเนี่ย ในฐานะที่เป็นตัวละครในสังคมเนี่ยมันก็ไม่มีใครหล่นลงมาจากฟากฟ้า ไม่มีใครผุดออกมาแต่มันผุดออกมาจากเงื่อนไขทางสังคม ก็คือมันมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ตัวเขาอย่างเดียว มันไม่ช่วยอะไร โจทย์มันก็คือจะแก้อะไร เราฆ่าหรือเราประหารชีวิตคนฆ่าข่มขืนไปคนหนึ่งโดยไม่ได้แก้เงื่อนไขที่ทำให้เขากลายเป็นคนฆ่าข่มขืนเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถยุติการฆ่าข่มขืนนี้ได้ การแก้แค้นไม่ได้คิดเรื่องนี้ การแก้แค้นแค่คิดว่าไอ้นี่เป็นคนทำจัดการกับมัน